อุ้ย
อืม ลูกอะไรเอ่ย
แดงๆเหรอ
อย่าเต็มต้นหมดเลย เขาเรียกลูกอะไรเอ่ยบ้านเรา ลูกสาหร่ายพวงพวงองุ่นสีแดงนะคะเต็มต้นได้หมดเลย อร่อยมากกินกับน้ำปลา ใส่พริกป่นนิดหน่อย
ใส่น้ำปลาร้าด้วยไหม
ใส่น้ำปลาร้าน้อยๆเต็มต้นได้หมดเลยเนาะ กินไม่ทัน ใครอยู่แถวนี้ก็แวะเลยเด้อ เดี๋ยวก็ต้อง ดูนะ อย่างนี้นะคะ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเก็บได้มาดูกันนะ โอเคนะเอากำ
ค่ะ ตึง
ตึง สาหร่ายพวงองุ่นสีแดงค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เคารพ
เออต้องมีที่เคารพด้วย
อืม
เออน่ะ
กินไม่ทันเลยค่ะเต็มต้นหมดเลยใครอยู่แถวนี้ก็แวะนะคะ แวะนะคะได้เลยนะคะ อร่อยมากขอบอก ใส่น้ำปลานิดหน่อยกรุบกริบ แล้วก็ใส่ พริกแห้งกรุบกริบนิดหน่อย
หอมแดง ข้าวคั่วนิดนึง
ข้าวคั่วนิดนึงจ้ะ หรือว่ากินเพียวๆก็ได้นะคะเพื่อนๆที่เคารพ
ที่เคารพ
ท่านผู้ชมที่เคารพ
อืมเออถูกต้องถูกต้อง
อืม
ต้องมีที่เคารพ
กินเพียวๆล้างนิดนึงไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้ค่ะ ชุ่มคอดีนักแก้โควิดดีจัง
แล
จ้ะเป็นยาด้วยนะคะ หวัดหน้าหนองนะ บ้านเราเป็นไงบ้างคะโควิดสถานการณ์ที่นี่เงียบเลยนะแต่ว่าก็ยังเดินทางไม่ได้อยู่ดีค่ะ
กินก็ ก็ต้องระมัดระวังเหมือนเดิม
เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวบ้านเขานะเกี่ยวบ้านเราค่ะตอนนี้ล็อกดาวน์อีกแล้ว
ค่ะ
เพราะว่า นะก็รู้กันอยู่นะบริหารกันยังไง
บริหารดีไหม
ดีมากดีดีจนแบบว่าถ้วยถ้วยร่วงถ้วยหล่น
ดีหม
อืม
<laughs> ลุงตู่บริกะบริหารดี
อืม
ดี ดีหม
ทำไมจะไม่ดีล่ะเอาเอาหุ่นขี้ผึ้งมาบริหารประเทศอ่ะ
<laughs>
อืม ทำไมไม่เอาคนรุ่นใหม่มาบริหารเนาะเอาคนแก่มาแบบว่าอืม
โอ้ย ขอพูดหน่อยเถอะ อย่าว่ากันเลย ลำบากจังเลย
ก็นี่ไงทุกวันนี้ถึงแบบว่าเออแช่เย็นอยู่ในชีวิตเนี่ยแช่แข็งอยู่เดนมาร์กเนี่ยกลับเมืองไทยก็ไม่ได้ทั้งทั้งที่มีเงินจะกลับนะ
อืม อืม อืม
เพราะประเทศไทยนะคะ พี่น้อง
รัฐบาลบริหารดี
อย่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าเราไม่อยากจะกลับนะ
ดี เอ
อยากกลับมากญาติพี่น้องไม่สบายเนี่ยอยากกลับไปเยี่ยมไปดูแลนะ
อ เออ
นี่คือเรื่องจริงจากใจจริงนะ
จากก้นบึ้งหัวใจเลยนะ
จ้า แม้อยากให้เข้า sandbox เอาสิ sandbox
อืม
อันนี้คือ อันนี้คือสมุนไพรข้างบ้านนะคะ พี่น้อง
อะไรนะแปลนเอิดเติดอะ
เออสมุนไพรข้างบ้านเออ
ที่ผู้หญิงคนนั้นบอกอะ โอ้ย คนไทยมาอยู่ต่างประเทศ
<laughs> อะไร เอออีน้องอีแนงอีแนงอีน้อง
พากันกินเบิดฟาดเรียบ
พากันกินมดกูรู้ว่ากินได้กูก็กินบังเรียบ <laughs>
อันนี้ใบเออไม่เอาไปทำไอ้นี่เมี่ยงคำอ่ะ
ใบใบสาระแหน่นะคะ ไหนอะ
กินเมี่ยงคำได้นะไปห่อ
เออได้ใบนั่นน่ะ ใบสะระแหน่ผักข้างบ้านเป็นสมุนไพรนะคะ เลิศมากค่ะ วันนี้เรามีเมนูเออ
ลาบเป็ดเหรอ
เรามีเมนูยำปลาแซลมอนใส่ใบสะระแหน่นะคะยำดิบ นะคะพี่น้อง ใครอยู่แถวนี้ก็แวะนะคะแวะชิมนะคะ ยำปลาแซลมอนใบสะระแหน่ เลิศมากยอดอ่อนจริง
เก็บ ไอ้พันสิงโตไปกินดิบด้วยก็ได้เฟิร์น
ๆได้ เออ อันนี้ก็สวยนะ
เก็บพันสิงโตไปกินด้วย
วันนั้นเคยเห็น เคยเห็นคนอีสานเขาเขาแกงลาวอะนะเขาแกงอีสานแกงแกงเปิดอะ
ค่ะ
เขาใส่ ใบหมามุ้ยอะเขาไปปั่นเอาน้ำอะเป็นใบย่านางอะเลิศมากเลยอะ
นี่เนี่ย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 เอาก็ เอาไปกินดิบเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินได้
เอาซ่ามามาเอาซ่ามาเคียบพักครั้งล่างหลาวนะ โมโลโลอยู่กินดิบได้ <laughs> อุ้ยเลิศมากเลยอ่ะกำลังอ่อนกำลังแบบว่านะ สมุนไพรอย่างดีเลยค่ะต้านโควิด อืมจริงๆนะ เป็นท่อน นะ บ้านเรามีไหมคะใบสะระแหน่เนี่ยเมืองไทยมีไหม ที่นี่เขามีนะคะ บ้านเราเขาเรียกว่าอะไรคะใบเนี่ย
สาระแน
อ๋อเหรอสะระแหน่ใช่ไหม <laughs> ไม่มีไม้ทอเหรอหรือว่าหรือว่า
จบปสอง
<laughs> ไม่ไม่ได้เรียนเลย
อภัย
<laughs> ไม่น่าเชื่อ เออนะถ้ามีปลาแซลมอนใหม่ๆนะ ต้องดูวันที่มันด้วยนะเวลามันลง อืม
ไปทะเลเลยไหม
ฮะ พี่น้องเด้อใครอยู่แถวนี้ก็มาแบ่งเด้อมาแบ่งได้นะใครอยู่แถวนี้ นะคะ แบ่งๆกันค่ะ แบ่งความสวยความงามแบ่งสุขภาพกัน อาจจะอ่อนๆเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาเก็บใหม่นะคะ มาเด้อล่ะมาแบ่งๆกันเด้อใครอยู่แถวนี้ คลิปนี้เอ่อ นางแบบอาจจะไม่สวยหน่อยนะเพราะว่าเพิ่งไปออกกำลังกายมา อันนี้ไว้ปั่นด้วยนะคะเดี๋ยวเออปั่นเลยค่ะ เออกินน้ำปั่นตอนนี้เลยนะน้ำปั่นใบสะระแหน่องุ่น
อืม
แล้วก็พริกแดง มองไหนนี่เหรอ
อือฮึ
ลองใส่ใบอื่นไปสักใบไหมในน้ำปั่นอะ ใบใบนี้สักใบไหม
ไหนดูสิ
ได้เยอะอยู่นะคะพี่น้องใครอยู่แถวนี้ก็มาแบ่งนะคะ นะได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอบเย็นเดี๋ยวยำปลาแซลมอนใส่ใบสะระแหน่นะคะพี่น้อง
จ้า